โครงการส่งเสริมนักกีฬาแข่งขันกีฬามวลชนบึงสามพันคัพ ครั้งที่ 1 นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมนักกีฬาแข่งขันกีฬามวลชนบึงสามพันคัพ ครั้งที่ 1 ณ ที่สนาม ว่าการอำเภอบึงสามพันองค์การบริหารส่วนตำบลซับสมอทอดเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงาน มีนายสุรศักดิ์อนาคพันธ์ สสเพชรบูรณ์เขต 4 และหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานเข้าร่วมอย่างคึกคัก บรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเพื่อความรักความสามัคคี ทุกคนมีความสุข ในการจัดกีฬาในครั้งนี้มีหลายประเภท เช่นเปตอง วอลเลย์บอล ฟุตบอล และการจัดในครั้งนี้ณสนามว่าที่การอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ทีมงานข่าวบก.ไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน
ใจ มาตั้งแต่ช่วงเย็น วันนี้ได้เห็นความพร้อมความรักความสามัคคีของพวกเรา ก็ประทับใจ